สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตีครับวันนี้เราจะมากับรถตู้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่หนึ่ง
แนวครอบครัวกันนะครับ วันนี้จะไปรถแถบเอเชียนะครับ เป็นรถตู้นะครับ Hyundai H-1 ของเกาหลีนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะติดตลาด
เป็นรถแบบเปิดตัวมาแรงมาก ไปไหนมาไหนก็จะเห็นแต่รถคนนี้สีเป็นสีดำเป็นสีที่เรียกว่าขายดี สียอดฮิตกระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีรังผึ้ง แล้วก็มีโลโก้ตัว H
H เอียงเอียง H เอียงเอียงหมายความว่า Hyundai แน่นอน
Hyundai แน่นอน
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงๆนะครับก็คือ Honda
ครับ
รถปีอะไรครับ
คันนี้เป็นรถปี สิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล
ช่วงล่างดี
ช่วงล่างแน่นดี
นะครับ วันนี้เราจะมาขายอยู่ในราคา หกแสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ
สวยๆ จัดไฟแนนซ์ได้นะถ้าประวัติดีก็สามารถกู้ได้เต็มนะครับ แล้วก็แถม
กู้เต็มจัดเต็ม
ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็ผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ไฟเป็นรูปไฟแบบคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมู ไฟใหม่เอี่ยมเลยครับ
สวยงามนะครับ
สวยงาม
ถือว่ายังโอเคยังใหม่อยู่นะครับ
ครับผม มาดูทางด้านไฟเลี้ยวกับที่ติดจากบานกับกระจก
แล้วก็อีกอย่างนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากนะครับก็คือว่า Hyundai นะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับ จะเป็นบานใหญ่มาก เวลาเรานั่งขับอยู่ข้างในรถนะครับ มันสามารถเห็นมุมมองนะครับ รถที่ตามหลังมาถูกต้อง
ทัศนวิสัยกว้าง
ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นประตูสไลด์ไม่ใช่
ตัวนี้เป็นประตูไม่ใช่ประตูธรรมดาครับ
ไม่ใช่ ประตูธรรมดานะครับ
แมนนวล
เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับผมไปได้ซ้ายขวา
นะครับ อาเชิญเลยครับ เปิดเลยครับ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว H1 นะครับ เป็นเบาะนะครับสามแถวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก้าที่นั่งรวมคนขับนะครับ คนนั่งข้างก็เป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ จดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ กับเบาะเดิมๆ เบาะใหม่ๆนะครับ ดูนะครับ หนังนะครับ เป็นหนังเดิมนะครับ
แล้วก็มีจอทีวีให้ดูไฟแอร์เป็นแอร์สามตอนนะครับด้านหลังเป็นสามตอนเลยนะครับ สามารถปรับเองนะครับคนนั่งหลัง หรือว่าให้คนด้านหน้าปรับให้ก็ได้
สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับ พี่ตีครับ
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามครับ
อ่านะครับ อ่า พี่ตีครับ สัญลักษณ์บ่งบอกยังไงครับ
H1 ต้องเอียง
ต้องเอียงถ้าตรง
ตรงก็คือ Honda
<laughs> เป็นนะครับ Hyundai นะครับ Hyundai นะครับ H1 สิบเอ็ด ที่นั่ง
ครับ
นะครับ ไปกันทั้งครอบครัวนั่งสบายๆ ช่วงล่างดี
ครับ
อ่ะดูนะครับข้างหลังนะครับ ถามว่าแถวที่สามนะครับ สามารถนั่งได้ไหมก็นั่งได้นะครับอาจแต่ว่าอาจจะชิดนิดนึงนะครับ ที่เปิดฝาหลังนะครับ ให้ดูตามตะเข็บนะครับ
ครับตะเข็บรอยอาร์คเดิมหมดครับ
ตามตะเข็บต่างๆ
ยังอยู่ครบ
พี่ตีครับ ถ้าเป็นน็อตของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ จะตัวสั้นๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่จะเป็นตัวยาว
ยาว
นะครับ ตัวยาวนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ ไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับโอเคครับ
นะครับ
ไปต่อครับ อ่านะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับขึ้นนั่งแล้วมันมีความรู้สึกเป็นยังไง
ก็อยากจะนั่งแบบยาวๆเลยครับ
อยากจะนั่งแบบยาวๆ
ขับยาวๆไม่มีเมื่อยครับ เพราะว่าตัวเบาะเป็นเบาะแบบ
เอนได้ปรับได้
เอนได้ปรับได้ แล้วก็มีมีที่เท้าแขนสำหรับคนคนขับ
อ่าแล้วก็ เท้าแขน ใครนะครับมีลูกมีหลานนะครับสามารถพับขึ้นมาได้นะ
ครับ
เห็นไหมครับ
สำหรับสำหรับเด็ก
มันก็จะเป็นเบาะเพิ่มอีกหนึ่งที่นั่ง เห็นไหมครับ วางแก้วน้ำนะครับวางโทรศัพท์ได้อ่ะความรู้สึกเป็นไงแอร์ฉ่ำไหมครับตอนนี้
แอร์เย็นไม่เย็นครับหนาวเลยครับแอร์
หนาวเลยใช่ไหมครับค่อนข้างจะดูดีแล้วก็มุมมองเป็นไงบ้างครับพี่ติครับ
ครับผม ด้านทัศนวิสัยของคนขับก็กว้าง โดยเฉพาะกระจกมองข้างดูง่ายมาก
บานใหญ่มาก
บานใหญ่
นะครับบอกได้เลยนะครับว่าบานใหญ่จริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดประตูฝั่งนี้นิดนึงแล้วก็เวลาผมนั่งนะครับดูช่องแอร์ หนึ่ง สอง สามนะครับพูดง่ายๆนะครับหกช่องสามตอนเห็นไหมครับคุณตากล้องครับซูมใกล้ๆนิดนึงที่มันเลื่อนนะครับอุณหภูมิได้ด้วยแล้วก็เลื่อนแรงลมนะครับนี่เข้าหาเรานะครับนั่งสบายเบาะใหม่นะครับแล้วก็มีตัวเท้าแขนด้วยนะครับส่วนนะครับข้างหลังหลายคนบอกว่าแล้วมันขึ้นไปยังไง
หกช่อง
นะครับตัวนี้นะครับมันก็พับเบาะ พับเบาะได้เห็นไหมครับ พับเบาะได้นะครับไม่ยาก นะครับไม่ยากจริงๆมันจะเป็นสปริงในตัวเห็นไหมครับนี่แหละครับ Hyundai นะครับใช้งานง่ายนะครับอะไรก็ราคาไม่แพง ช่วงล่างดีนะครับและก็ความแอร์แอร์ของความเย็นนะครับทั่ว
เย็น ครับ
ทั้งคันไปต่อครับผม
พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มีปุ่ม ปรับ
ฮะ
ลดเสียง
เพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงแล้วก็โหมดจอ แอล ดี วี ดี เกียร์เป็นเกียร์ออโต้
อ่ะ นะครับเป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับราคานี้ว่าทำไมมันถูกเหลือเกินนะครับเพราะคำว่า Kitsadagoodcar นะครับ ราคาท้องตลาดนะครับตั้งอยู่เท่าไหร่นะครับเราจะตั้งให้ต่ำกว่านะครับไปต่อครับไปต่อวันนี้นะครับสนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ครับพี่ติครับ
ศูนย์แปดสาม สองสองสอง สองสองศูนย์สาม ครับ
ส่วนผมนะครับศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกนะครับตองหนึ่งบันทึกเบอร์ขึ้นไลน์ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากติดตามเพจ
ครับผม
Facebook ของ Kitsadagoodcar นะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เราทำคลิปวิดีโอรถสวยๆไปสู่นะครับหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ใน YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่า Kitsadagoodcar เข้าไป
ผมกับพี่ต้องหนึ่งก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าก็จะพบกับเราอีกเช่นเคย
ครับผมครับพี่ติครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีคร
ครับผม ครับ สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ